สวัสดีครับ ผม ออฟ เอ็ม โอ ที เดี๋ยวมาอัปเดตคู่ ยู เอส ดี ซี เอช เอฟ กันสักนิดนึงนะครับ เพราะว่า ราคาเขาเริ่มจะเข้ามาใกล้มาในส่วนของจุดที่เราโฟกัสไว้แล้วก็คือโซนนี้ นะครับทำไมถึงใช้โซนนี้ นะครับ เพราะว่าโซนนี้มันจะไป ผูกพันนะครับ อยู่กันในส่วนของ แนวต้านนี้ คือจริงๆแล้วโดยหลักแล้วอ่ะคือเราต้องรอ take action นะครับ อยู่กันที่โซนนี้ของ week นะครับ แต่ว่า ด้วยที่ imbalance นะครับผม ก็คือ ไอ้ อิม อิมพวกเนี้ย เขาค่อนข้างดีนะครับ ผมก็เลย ตัดสินใจนะครับ เพื่อที่จะทำการเข้าเทรดนะครับ ในโซนนี้ เป็น supply ของ day นะครับผม ก็ในในส่วนของ day เนี่ย ถามว่ารอ confirm ดีไหม รอ confirm ก็ได้ ก็จะได้ปลอดภัย ถ้าไม่รอ confirm ถ้าแบบ aggressive ไปเลยมันอาจจะทะลุขึ้นไปก็ได้นะครับ เพราะว่า ตัวตัวมันก็ค่อนข้างที่จะมีแรงผลักค่อนข้างที่จะขึ้นขึ้นมาดีอยู่เนี่ยครับ ไอ้พวกเนี้ยค่อนข้างที่จะดีอยู่ ก็ conservative ก็รอ confirm สักนิดนึงจากโซนนี้นะครับ แล้วก็เราทำการเข้า short ลงมานะครับ แต่หลักๆแล้วก็คือยังยังรออยู่โซนนี้ แต่โซนเนี้ยไอ้พวกเนี้ยผมใช้เงื่อนไข ในส่วนของแนวต้านเข้าช่วยนะครับ ครั้งที่แล้วไอ้ตรงนี้เป็นเป็น supply ของ week ราคาขึ้นมารีมูฟแล้วราคาก็ลงต่อนะครับ ส่วนตัวเรามองว่าไอ้โซนตรงนี้ค่อนข้างที่จะมีนัยยะอยู่เหมือนกัน นะครับ ยังไงก็เทรดกันด้วยความรอบคอบนะครับ แล้วไงเดี๋ยวเจอกันใน โพสต์ต่อไป สวัสดีครับ